มันขี่ดีว่ะรถรุ่นนี้ทรงตัวอะไรมันดูแบบเฮ้ยมันไม่ได้ดูอุ้ยอ้ายมันไม่ได้ดูแบบไม่ได้ดูใหญ่เหมือนที่คิดไว้เลยนะแบบสำหรับบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย XMAX มันเปลือกใหญ่คันใหญ่ขนาดนี้ขี่ยากไหมจริงๆพอเราเข้าไปขี่มันแล้วมันขี่ง่ายนะมาเปิดขายกันหน่อยดีกว่าคันนี้สำหรับคันนี้เป็น XMAX ปี 2022 นะครับผมก็เป็นโฉมใหม่ล่าสุดนะครับผมก็มาพร้อมกับชุดแต่งพอสมควรนะแต่งแบบแอบซิ่งไม่ได้แบบโอ้โหไม่ได้แบบหมอบจ๋าซิ่งจ๋าเลยก็จะมาพร้อมกับท่อ Akra นะครับแล้วก็เป็นโช้คหลังนะครับเป็นโอเลี้ยงแต่ว่าจัดทรงแต่จริงๆตัวนี้เหมือนจะเป็นงานตัวดีหน่อยก็คือแบบว่ามีปั๊มมีอะไรมานะครับแล้วก็มีน็อตทองไล่มานะครับผมเนี่ยไล่ตามจุดต่างๆก็มีน็อตทองมาแบบเขาเรียกว่าแต่งสวยงามแบบไม่ได้ทรงแบบโอ้โหต้องหมอบเลยดูดสดเลยอะไรเงี้ยอันนี้คือเครื่องเดิมข้างเดิมไม่ได้แบบผ่านการไล่ข้างอะไรมานะครับก็สำหรับคันนี้เป็นปี 22 แต่ว่าจดทะเบียนปี 23 นะครับราคาเงินสดอยู่ที่ 169,000 บาทนะครับผมก็ใครที่จัดไฟแนนซ์นะครับผมก็เริ่มคันนี้เริ่มฟรีดาวน์มาเลยนะครับจริงๆเรามีอีกคันนึงเป็นสีแดงแต่ว่าตอนนี้ติดจองไปแล้วสำหรับใครที่ไม่ทันคันที่แล้วนะครับก็เป็นสีแดงเนาะจัดคันนี้ครับไม่ได้ต่างกันปี 22 จด 23 นะครับผมก็คันนี้เดินทางมาอยู่ที่ 11,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับเครื่องเดิมข้างเดิมนะครับฟังเสียงกันนิดนึงเหมือนเดิมก็ขี่มาแล้วแหละแต่ว่าฟังอีกรอบนึง โอเคพอหอมปากหอมคอเสียงเครื่องเงียบกิ๊บเลยนะครับผมถ้าไม่มีเสียงท่อนี่ก็เครื่องเงียบกิ๊บเลยข้างเดิมอะไรเดิมขี่ดีดีจริงๆใครชอบคันนี้อย่าลืมนะครับก็ติดต่อผมได้ที่เพจร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์สำนักงานใหญ่นะครับหรือโทร 0877226376 ก็วันนี้นัดขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์นำเสนอเพียงเท่านี้ยังมีอีกเพียบเลยที่ผมยังไม่ได้ถ่ายคลิปก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe มันมีไหมวะไม่มีเนาะโอเคขอบคุณครับ